สวัสดีครับน้องๆนะครับวันนี้พี่เฟิร์สนะครับมาแนะนำน้องคอร์สนะครับฟิสิกส์แล้วก็คณิตศาสตร์สำหรับน้องนะครับม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 นะครับโดยเฉพาะนะครับอย่างยิ่งน้องม.6 นะครับที่กำลังจะ entrance นะครับหรือกำลังจะสอบ ไม่ว่าจะเข้าเป็นวิศวะนะครับหรือว่าเข้าทางแพทย์นะครับหาเนื้อหาที่สรุปหายากเหลือเกินจริงไหมครับพี่ก็มีนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเนื้อหาที่ครบทุกบทเป็นบทบทไป ต่อมานะครับถ้าน้องจะ up skill ก็ level ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโจทย์อย่างเดียวนะครับโจทย์อย่างเดียวเป็น up skill พี่ก็มีอีกเลเวลหนึ่งให้น้องเลือกเรียนแยกกันต่างหากนะครับแต่ที่สำคัญนะครับกรุณา เรียนให้ครบทุกอย่างนะครับทั้งพื้นฐาน ทั้ง up skill แล้วค่อยไปแยกกันทีหลังสำคัญมากคือดูหลายรอบแล้วก็ท่องสูตรนะครับส่วนใหญ่ต้องท่องสูตรท่องทุกวันไหมแต่ตารางหนังสือที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ อยากเก่งน้องต้องขยันนะครับ อยากไปถึงฝันนะพบกับพี่ที่ DDeClass นะครับ สวัสดีครับน้องๆนะครับข้อนี้นะครับเป็นฟิสิกส์ เรื่องไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเป็นของแสลงโอเคนะครับเป็นของแสลงแต่ไม่ยาก โอเคนะครับข้อนี้นะครับเป็นรูปแบบพิเศษคือเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ มีเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับ บางคนทำไม่ค่อยได้อ่ะมาดูเขาบอกว่าอย่างนี้ครับจากรูปเลย พูดว่าไงครับจากรูปเนี้ย จากรูปนะครับเห็นอะไรบ้างล่ะเขาบอกว่า เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ มีค่าความตักสับตกค่อมตัวเก็บประจุเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้อยากรู้ V ที่ตกค่อม C ตัวเนี้ยเท่าไหร่โอเคนะครับ ดูหน่อยสิเห็นอะไรบ้างโอ้โหมี J ด้วยไอ้พวก J พวกเนี้ยคือจำนวนเชิงซ้อนโอเคนะครับ อ่ะ แน่ๆเลยเราหาอะไรก่อน หา I ก่อนจริงไหมครับหา IT ก่อน ตัวนี้ครับหา IT ก่อนได้ดีว่ามันเท่าไหร่โอเคนะครับ แล้ว IT ต้องทำไงดีโอเคหาอะไรก่อนครับ แน่ๆคือ1เลยผมหาตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยหา I ทีหลังนะครับ หาอะไรดี ผมให้นะครับเนื่องจากวงจร2ตัวนี้เป็นวงจรที่มันขนานกันจริงไหม ผมให้ตัวนี้เป็น Z นะครับตัวที่1แล้วกัน จาก Z ตัวที่1นะครับมาดูกันนะครับขั้นตอนแรกพี่หา Z ก่อนนะครับ จาก ข้อที่1นะครับผมหาว่า1ส่วน Z ตัวที่1เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน XL ก็คือ J โอเคนะครับ2ลบด้วยอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ1ส่วนอะไรครับ อะไรครับ J ก็คือ J ธรรมดานะครับหน่วยเป็นโอห์มธรรมดานี่แหละอ่ะหาคอรนอครับจากกรณีนะครับเนื่องจากครับมันเป็นรูปแบบหนึ่งนะที่เป็นหน่วยมันปกติแล้วเป็นโอห์มบ้างอะไรบ้างเอาเป็น J ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ1ส่วน Z1 เนี่ย มีค่าเท่ากับอะไรครับเอา2เข้าไปคูณจริงไหมครับ เอา2เข้าไปคูณได้เท่าไหร่ได้1ลบ2ถูกต้องไหมครับหารด้วย 2j ก็ j 2ตัวเดียวกันนะครับได้เท่าไหร่เอ่ยอ่ะ ได้เท่าไหร่ครับได้ติดลบจริงไหมครับพี่ได้1ส่วน Z1 เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน 2j จริงไหมเพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า อะไรครับ Z1 เนี่ย มีค่ากลับขึ้นไปครับได้ลบ 2j หน่วยเป็น โอห์มนะครับความต้านทานแบบหนึ่งนะครับต่อมาพี่หา ZT ครับเนื่องจากตะกี้ผมได้มาแล้วตัวนี้ใช่ไหมลบ2เท่าไหร่นะครับผมหามาแล้วตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ 2j โอเคนะครับนี่คือค่า Z ตัวแรกแปลว่าผมหา ZT ได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ จากสูตรนะครับว่า Z คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับจาก Z เนี่ย T เนี่ยเท่ากับ R ครับค่าของ R ครับบวก โอเคนะครับ อะไรครับ ตัวนี้นะครับเดลต้า J ตัวนี้ก็คือบวกได้เท่าไหร่ครับตัวนี้เราหามาแล้วจริงไหมบวกด้วย Z1 ซะเลยพี่ได้ ZT นะครับมีค่าเท่ากับค่า R มีค่าเท่าไหร่ครับ R เขาให้มาเป็นโอห์มจริงไหมเท่ากับ2โอห์ม Amazing 2โอห์มโอเคนะครับได้มาละได้ R เท่ากับ2โอห์มบวก Z ก็คือเป็นลบแล้วกันโจทย์ให้มันเป็นลบนะครับลบด้วย 2j ครับหน่วยเป็น โอห์มนะครับตัวนี้พี่ได้ ZT มาแล้วครับก็คือความต้านทานรวมมาแล้วจริงไหมต่อมาผมหา IT ครับกระแสไฟฟ้าทั้งหมดเลยหรือจะบอกว่าทำไมนะครับใช้ตัวนี้ผมหา IT นะครับ IT เท่ากับ VT ส่วน ZT VT เขาให้มายัง แรงดันไฟฟ้ารวมทั้งหมด V เท่ากับเห็นไหมครับ100เห็นไหมครับ Z เราก็รู้แล้ว อ่ะ Z เรารู้ยังรู้แล้ว I เท่ากับ V ส่วน Z จริงไหมครับ Z V เรารู้แล้วคือ10 Z ล่ะนี่เลยครับ2ลบ 2j โอเคนะครับตัดก่อนเลย ตัดได้ตัดครับเอา2ตัดก่อนนะครับผมมาตัดโดโดโดเหลือ5นะครับอ่ะพี่จะได้ I T เท่ากับ5หารด้วย1ลบ J แต่ว่าเนื่องจากครับมันเป็นจำนวนซ้อนให้คอนจูเกตครับตัวล่างโอเคนะครับพี่ได้เป็น5โอเคนะครับ คอนจูเกตตัวล่างนะพี่เขียนก่อนเลยกว่าอย่าเพิ่งกระจายครับพี่เขียนเป็นตัวนี้นะครับ1บวก j โอเคนะครับหารด้วย1บวก j ด้วยกันทั้งคู่นะครับ อ่ะต่อมาตัวบนกระจายครับกระจายเข้าไปธรรมดานะครับกระจายโป๊ะเข้าไปโป๊ะเข้าไปได้5บวก 5j หารด้วยตัวนี้นะครับได้1กำลัง2ตัวนี้นะครับได้1กำลัง2นะครับตัวหนึ่งบวกตัวนี้กำลัง2ได้2ครับโอเคนะครับได้ IT และหน่วยเป็น แอมป์มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้อ่ะลบสักหน่อยหนึ่งอ่ะเพราะพี่ได้ IT มาละ อ่ะต่อมานะครับพี่ได้ IT มาแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะสิ่งที่พี่ต้องการทำนะครับคือทำตัวนี้ผมหานะครับว่าเนื่องจากเขาหาอะไรครับแรงดันตกคร่อมที่ตัวค่า C ตัวนี้ใช่ไหม ใช่แต่พี่ไม่ใช้วิธีการนั้นครับพี่หาว่าตกคร่อมแรงดันตกคร่อมที่ R V ที่ตกคร่อม R เนี่ยเท่าไหร่เอา10ตั้งลบด้วย V ที่ตกคร่อม R ก็ได้ V ที่ตกคร่อม C เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้มันขนานกันแรงดันเท่ากันอ่ะผมหา V ที่ตกคร่อม R ก่อนครับหา VR ก่อนนะเพราะฉะนั้นนะครับ V เท่ากับ I คูณ R จริงไหมธรรมดานะครับผมหา V ที่ตกคร่อม R V เท่ากับ I T คูณด้วย R IT รู้ละนี่เลยเห็นไหมครับ5 IT เท่าไหร่นะคือไอ้นี่ใช่ไหม5บวก 5j ส่วน2นะครับตัวนี้ผมได้ IT 5บวก 5j ส่วน2คูณด้วย R R มีค่าเท่ากับ2นะครับตัด โดโดได้เท่าไหร่ครับได้ V เท่ากับ R มาเรียบร้อยครับเท่าไหร่นะเท่านี้ครับ V R เท่ากับ5บวก 5j ครับโอเคนะครับพี่ได้ V จากความ R แล้วพี่บอกว่าทำไงนะพี่บอกว่าให้เอา VT ถูกต้องไหมครับตัวนี้ VT ตัวนี้นะเอา10โวลต์ตั้งเห็นไหมครับพี่เอา10โวลต์ตัวนี้นะ ตั้ง ลบด้วย2โอห์มครับเอ้ย V ที่คอม2โอห์มตัวนี้ VR ตัวนี้ก็คือ V เท่ากับ10เพราะนั้น V ที่ตกคอม C นะครับ VC เหลือเท่าไหร่ก็ตกคอมตัวนั้นแหละ VC มีค่าเท่ากับ V ที่ตกคอม C มีค่าเท่ากับ VT ก็คือ10ลบด้วย V ที่ตกคอม R คือตัวนี้ครับ5บวก 5j มันแปลกๆเว้ยแต่ว่าเวลามันลบกันนะครับให้เอาตัวอะไรครับตัวเลขกับตัวเลขธรรมดานะครับ10ลบ5เหลือ5ครับ เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า 5j ครับนี่คือ VC นะครับหน่วยเป็นโวลต์ครับ ไม่ยากจริงไหมครับเท่านี้เอง เท่านี้เอง เห็นไหมครับ แปลกไหมแปลกครับแปลกไหมแปลกครับ โอเคนะครับข้ออย่างเงี้ยหาดูยากนะครับหาดูยากและหาคนที่มาสอนให้น้องเข้าใจยากหน้าที่ของน้องคือดู ให้เข้าใจนะครับดึงวิธีการดึงความรู้ที่พี่มีเอาไปเป็นของน้อง อย่าลืมนะครับเอาไปใช้ห้องสอบซะ วิศวะ แพทย์ เกรด ดีขึ้นแน่นอนครับ